สั่งสินค้ากับบุ๊กนะคะ ถ้าได้สินค้าของปลอมยินดีคืนเงินให้เลยทันทีหนึ่งล้านบาท เพราะบุ๊กมั่นใจมากๆเลยนะคะ ว่าสินค้าที่ออกจากบุ๊กไปนะคะ ผ่านการรับรองจากสำนักงานใหญ่เพราะตอนนี้นะคะบุ๊กก็อยู่ที่หน้าสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ที่จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ มีที่เดียวคือ ตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่มีนบุรีกรุงเทพมหานครวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมนะคะ วิธีการเบิกสินค้าของแท้กันค่ะ ทุกคนวันนี้สินค้านะคะที่ช่วยแก้เรื่องอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงออกแบบเยอะมากๆเลยหลายบ้านมากๆเลยทุกคนวันนี้นะคะบุ๊กมาเบิกสินค้าที่สำนักงานใหญ่มาตามมาดูนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าสั่งกี่กล่องค่ะตามมาเลยค่ะ ค่ะเนี่ยนะคะให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะทุกท่านจะได้สินค้าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะบุ๊กเบิกตรงจากสำนักงานใหญ่มีนบุรีมีที่เดียวอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ วิธีการเบิกนี่คือใบเสร็จการสั่งสินค้านะคะ วันนี้ตามมาดูค่ะว่าสินค้าตัวนี้เอามาเบิกกันทั้งหมดกี่กล่องนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของสต็อกสินค้านะคะ วันนี้นะคะเราทำการเบิกสินค้านะคะนี่เจ้าหน้าที่กำลังส่งสินค้าให้เรา ซึ่งตัวนี้นะคะสินค้า เค โอ นะ ที่จะช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ ตึงคอบ่าไหล่มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ วันนี้ออกทั้งหมด เจ็ดสิบ กล่องด้วยกัน ตอนนี้นะคะ เราเบิกสินค้าเรียบร้อยแล้วอะนะคะ เราจะพา น้อง เค โอ ของเรานะทุกคนขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะทำการแพ็คให้ลูกค้า ต้องบอกไว้เลยนะคะ ว่าสินค้าทั้งหมด เจ็ดสิบ กล่องมีคนจองหมดแล้วนะ ตัวสินค้า เค โอ นะคะ จะช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย มือเท้าชาแขนขาอ่อนแรง ตัวนี้ดีมากจัดจำหน่ายมาแล้วทั้งหมด สิบห้า ปี แล้วก็สั่งซื้อกับบุ๊กได้สินค้าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ บอกเลยนะ อย่ารีรอนะคะทุกคน